ดำไม่เกี่ยว
ใครอยู่บ้าง
มีหมูเต๊ะ
เออ
ผมกับพี่เชอบี้อยู่ด้วยกัน
มีหมูเต๊ะมีพี่โปเตโต้ใครอีกอะ
ผมกับพี่เชอบี้อยู่ด้วยกัน
ผมด้วยใครไอ้
ผมคนนึงใครอะไม่พูดเลย
ตอนที่ผมฆ่าเอ้ยตอน
เอา
เอา
หลุด
รู้จัด
ไม่ ตอนที่ผมอยู่ด้วยอ่ะผม
โป๊แตกจัด
ตอนที่ตายอ่ะ
ใช่ใช่
โป๊แตกจัด
เฮ้ยผมไม่ได้ทำจริง
หมูเต๊ะ
เป็ดดำจะรอดเพราะเป็ดดำ
ตอนที่ผมฆ่าเขาบอก
ผมไม่ได้ทำ
แม่ ตอนที่ผมฆ่าจำได้เลยอ่ะ
หลุดทอกเองเฉย
เฮ้ยผมไม่ได้เป็นจริงนะเว้ย
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้เป็นคนฆ่า
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
กูพูดผิดนิดเดียว
เรียบร้อย
ชิบหายดิอู้พี่จะไปโยนให้ผมทำไม
พูดผิดชีวิตเปลี่ยน พูดผิดชีวิตเปลี่ยน
ไม่
ไม่ทำไม่ทำไม่ทำอะไร
เมื่อกี้เป็นเหรอ
ไม่ได้เป็นโดนฆ่าจะเป็นได้ไงเล่า
แล้วใครเป็นคนฆ่าแล้วใครเป็นคน
ทาเคชิค่ะ
พี่ทาเคชิเป็นกับผมอะแต่ผมจะไปฆ่าใครเลยไอ้เต้
เอ้ยเราต้องไอ้นี่ป่ะเราต้องทำ quest ป่ะเราตายแล้วไม่ต้องหรอมั้งฮะ
ทำเอา
เห็นป่ะเราตายไม่ต้องทำ quest
แล้วไงว่าผมบริสุทธิ์
สภาพแน่
โอ้ยังไม่ได้เปิดใครเลยพี่ชี้ล่อคนเดียวหมดเลยอ่ะ ยังไม่เปิดใครแล้วโดนอันนี้เลย
พี่
ชี้น่ากลัวมาก
พี่ชี้โคตรเนียน
จริงเดินมาโคตรเนียน เดินมาแบบ กำลังทำ quest เลยเดินมาปาดเขาให้
ได้
โอ้โห
บอกแล้วไอ้เมย์
อันนี้
แน่นอน
ใจเย็นนะอันนี้เป็นในบทในเกมนะอย่ากดกันนะ
เออ
ผมมาแล้ว
อันนี้นอกเกมนะอันนี้นอกเกมนะ
โอ้แล้วเมื่อกี้พี่ตาเกชิล่อหมดคนเดียวเลยแล้วผมรับจบไง
แล้วผมผิดอะไร
พี่น่ากลัวมากครับพี่ล่อคนเดียวแล้วผมรับจบอ่ะ
ไม่เกม
อย่าเชื่อพี่เจครับ
แป๊บนึงมันต้องออกไปตั้งค่าภาษาไทยข้างนอกเหรอ ใช่ไหม
ออกก็ได้เดี๋ยวรอ
ตั้งค่าที่ไหนอะภาษา โอ้มีใครอยู่ในดิสไหม
ครับ
มี
ไหนแชร์จอได้ ไม่แน่ใจ
อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
setting ครับโอเคครับ
เรียบร้อยตั้งค่าภาษาไทยมาแล้ว จัก
กำลังฆ่า
มาละ
กดเริ่มกดเริ่มมันยัง
กดเลย เอ้ย มาครบหรือยัง
กดไม่ได้มีคนยังไม่กดเริ่มอ่ะ
มา
กดแล้วกดแล้ว go
นักชนะสูตร โอ้โห โลอะไรวะเนี่ย โลเลื้อนอะนี่ โลไรประโยชน์อันเนี้ย
ผมเอา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะผม ไอเช้าวะเนี่ย
โกโก้กลัว
แป๊บนึงเช้า
เออ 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 อันนี้มันไม่ใช่ quest นี่อันนี้
ใช่กูแล้ว กูรอด
คนเยอะๆดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่พี่ผมเห็นพี่เขาล่าสุดอ่ะ ผมเห็นพี่เขาล่าสุดไอ้ตรงแถวแท่นบูชาผมเดินสวนพี่เขาแล้วพี่เขาบอกไว้ใจได้ไว้ใจได้แล้วเขาก็ไปแล้วเขาก็หายไปเลย
ใคร
ใครเนี่ยอันนี้พูใครอันนี้พูใครพูพิธาคิชิเหรอ
ไอ้เหี้ยตอนแรกเขาเดินตามมาอยู่เลยอ่ะแล้วเขาก็หายเลย
ไอชีไม่ใช่ไอชีรอดเพราะเพิ่งผ่านมาเมื่อกี้นี่
แล้วแท่นบูชาอยู่ไหนครับเนี่ย
เปิดแผนที่ดูพี่กดแผนที่ได้
เดินไปเดินมาเจอเฉยเลย
มีคนไม่พูดนะมีคนเงียบอยู่คนหนึ่งนะ
ใครอ่ะ
ยังงงอยู่แล้ว
ผมไปลอยล่องอะไรวะศพอะไรวะ นี่หมดใครอ่ะ
ข้ามพี่ข้าม
โอ้โหจิตใจทำได้ไหม
ข้ามนี่ตัวสีเขียวไหมข้าม
โอ้โห
โอ้
โอ้ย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 โดนหลายคนเลยนะโดนสงสัยหลายคน
พี่เอ็กซ์มีคนสงสัยพี่เอ็กซ์ด้วย
สงสัยไปเลยเพราะกูเดินผ่านชี้
ผมเจ๊
มากี่เป็นหรือเปล่า
ไม่ได้เป็นเราเป็น
ว่ามากี่เป็นปะ
ไม่
น้อง
ไม่ได้เป็นโลโง่ๆแบบง่อยๆอ่ะไม่ช่วยอะไรเลยอ่ะ ผิดอะไรวะ
ตามมาเร็วตามมา
นึงแป๊บนึง
มันเข้าห้องนี้ยังไงวะเนี่ย
ตกใจนึกว่าโดนหมูสเต๊กฆ่าแล้วตกใจหมดเลย
เอ้าเฮ้ย
เอ้ามีคนตายด้วย
ไอ้เต๊
ผมอยู่กับสีเขียวๆอ่ะเขียวเข้มอ่ะ
ผมฆ่าเลยแล้วผมยังเดินหลงทางอยู่เลยเนี่ย
ไอ้เต้รอดไอ้เต้รอดเต้เมื่อกี้เพิ่งเจอไอ้เต้รอด
เมื่อกี้อยู่กับ
เมื่อกี้พี่อยู่กับใคร
โมเต้
เฮ้ย
ผมเพิ่งผ่านพีเอ็กไปผมเพิ่งผ่านพี่ชีไป
ไม่ใช่ที่เหลือ
ผมมายังหลงทางอยู่เลยเมื่อกี้
ไม่แล้วใคร report อันนี้ใคร report
ไอ้โปเตโต้ กดเพิ่มเสียงไมค์ได้นะในตั้งค่า
เมื่อกี้ผมอยู่กับใครนะ
ข้าม
อยู่กับผมครับ
นี่ไงหมูสเต๊กกับทาเคชิรอด
เพราะว่าเมื่อกี้
ประชุม
เฮ้ยทำไมพี่เอ็กช่วยกันด่ะ
ก็กูตาย
โหวตเพียวนะ
เฮ้ยไม่เกี่ยว
ว่าเพียวเพียวแล้วพี่เพียว
เอาพี่ข้ามแน่นอนเลยหลักฐานไม่พอ
ไม่หนูอยู่กับสีแดงเมื่อกี้หนูอยู่กับสีแดง
ตอนนั้นพี่ชีก็พูดอีก
ก็ใช่ไงก็สีแดงตายนี่ไง
ก็สีแดงตายแล้วนี่ไง
สีแดงไหนไม่ใช่รอบนี้สีแดงไม่ได้ตาย
อย่าล้ำกันครับอย่าล้
อย่าลำกันครับ
เปิดวงแดงเขาจะเปิดวงแดง
ซัมเมอร์ทำไมซัมเมอร์เงี้ย
แน่
อันนี้ใครอ่ะ
เฉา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 
เฉาเฉาอีกแล้วเฉาเฉาเฉาก๊วย
เฉาเฉาอีกแล้วเฉาเฉาแต่ในเมื่อกี้ไม่ได้เล่นนะเป็นเฉาเฉาอีกแล้ว
เฉาเฉาเฉาก๊วย เฉาเฉาเฉาเชเตอร์ อันนี้คือทำอะไรอ่ะ
ของคนนี้เป็นแน่นอนเมื่อกี้
อันนี้คือทำอะไรอ่ะ เป็นแน่นอนเลยเมื่อกี้ยังเดินด้วยกันอยู่เลย อันนี้คือให้ทำอะไรอ่ะ
หมุนหมุนหมุนจนกว่าเส้นมันจะตรง
ตรงเส้นสีขาวเหรอ
ใช่ตรงเส้นสีขาว
ตรงเส้นสีขาวเหรอ
น่าจะใช่นะ
อ๋อเรียบร้อยตรงแล้วเย้
รอด้วยเมื่อกี้
เกียวหายไปแล้ว
ไปเถอะ
เอาข้างบนมานี่ก่อนมานี่ก่อน ปัดฝุ่นแป๊บนึง ปัดฝุ่นก่อน เรียบร้อยมานี่มานี่มานี่
กลัวน่ากลัวว่ะ
กดเช็ดก่อนแป๊บนึง แล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว มานี่ quest อยู่ฝั่งนี้หมดเลย ไอ้เหี้ย ตกใจอยู่เลย
ไม่ใช่แล้วแหละ
จุ่มศพ
เดี๋ยวไอ้เต้ไอ้ชี้รอดเมื่อกี้กูอยู่กับไอ้มือไอ้เต้ไอ้ชี้รอด
มากี่ไม่ได้เป็น
ไอ้นี่เลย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 
กับมากี่อยู่เมื่อกี้
ผมทำ quest กับหมูเต๊ะ
เลยเชาเชาเลย
เช้าเช้าแล้วผมเห็นพี่จุ่มศพนะพี่แหม่ผมเช้าเช้า
อันเน่พี่
ใคร report ใคร report
จริง
นั่นแน่
ผม
อยู่พี่
กับพี่เอ็กอะกลับมาอีกทีซัมเมอร์ตายอะคิดดูดี
กูจัดหนังสืออยู่กูจัดหนังสืออยู่
จริงจริงครับจริง
กำลังจับแพะตอนเนี้ย
อันนี้คืออะไรบทใครนี่
เชาเชา
พีพีคือใครอ่ะ
พี่เอกพี่เอกเลยพี่เอกพี่เอก
พีพีเพียวเพียว
เชา
พี่เอก
ผมอยู่กับพี่เอ็กอะออกมาอีกทีเจอซัมเมอร์ตายอะเอ้าคิดดูดิ
อ่ะแล้วสรุปใครไม่สรุปว่าให้โหวตใครอันนี้คือให้โหวตใคร
ไอ้เชา
X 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 เหรอ
พี่เอ็ก
ไม่เอ็ก
เอา
เชื่อไม่ได้เชื่อไม่ได้
ฟ้าเข้มหรือฟ้าอ่อน
ไอ้ผมเป็นพยานให้พี่เอ็กผมอยู่กับพี่เอ็กกลับมาอีกทีซัมเมอร์ตาย
อ๋อ
อยู่กับไอ้มือเลยเอาง่ายคือเตะชี้เอ็กไม่ใช่แน่นอน100%
ทำไมต้อง
จริงของจริงดูไม่เชื่อ
แล้วใครอะ BPP กับ
เชาเชา
หมดแล้ว
เชื่อดิเชาแน่นอน
เอ้า
ไม่ใช่
เอ้า
โอ้โห
เอาโอ้โหพี่เอ็ก
ร้อย
เดี๋ยวละ ไปไหนกันหมดอ่ะ อย่าตามมาตัวอย่า ไอคนนั้นน่ากลัวมาก ใครวะเมื่อกี้
คนไหน
ที่เจอใครวะตรงห้องข้างบนอ่ะ ไอชื่อเดอะอะไรวะเดอะอะไรวะเดอะอะไรวะ
ทาเลเปล่าทาเลหรือเปล่า
เออทาเลทาเลอ่ะวิ่งใส่เลยที่วิ่งหนีแล้วก็กรีดออกมาเลยเมื่อกี้กลัว
ผมว่าน้องเพียวไม่ใช่เว้ย ผมรู้ละเอ็มกับ
นี่ไงเอ็มอยู่นี่
หวัดดีหวัดดีหวัดดี
ไปทำ quest กันไปทำ quest กัน
อะไรติดมืออ่ะ
ไปทำ quest กัน
แดงๆอ่ะ
ฮะ
ไปดูข้างบน
ใช่ใช่
ไปดูข้างบน
ไป
ดู เฮ้ยมีคนตายหรือเปล่า ไม่มี
มานี่
ทำเค้กกันต่อครับพี่
ไปกัน
เอ็มอะไรติดมืออ่ะ
ฮะไอ้นี่ครับถุงสารเคมีครับผมไปทำสารเคมีมา
อ๋อนอกจากขอศพ
quest ก่อนผมทำ quest ก่อน ทำไง
ทำแล้ว เตะนานเตะ เตะ
สวัสดีครับวัยรุ่น
เตะ
ใครมีประตูอ่ะ
ประตูปิดหมูเตะโดนขัง
เปิดให้หน่อย
เตะ เรากำลังจะตาย
เปิดประตู
มีประตูเปิดแล้วหมูเตะ หมูเตะ เปิดเหรอ ไอ้คืออะไรอ่ะเบอร์เหรอกดพูดตัวทีนะหมูเตะ
เอาไอ้เหี้ยกด N ตั้งนาน
ไอ้เชย ขอบคุณขอบคุณ ไปที่นี่
เฮ้ย ไอ้นี่น่าสงสัยเนี่ย
ไอ้เชี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะวางตามรูมันเหรอ
อะไรอ่ะ
แต่เมื่อกี้ คุณทาเคชิหายนะ
คุณทาเคชิหายไปแล้วหมูเตะ
เลฟก็หาย
ขึ้นมาทำ quest เท่านี้ก่อน เฮ้ยเหมือนเห็นใครอยู่ฝั่งขวามือเลยอะหมูเต๊ะหมูเต๊ะ เต๊ะนี่ ที่เห็นใครวิ่งตรงนี้หมูเต๊ะนี่ ไหนวะ ที่เห็นใครวิ่งในห้องนี้ไม่รู้อ่ะมันเข้าทางไหนห้องนี้
เราเข้ามาดูห้องนี้ดิเข้ามาดูห้องนี้
ล่ามาฆ่ามันเนี่ย
ฟ้าทำ quest แป๊บ เสร็จแล้วปะ ไม่เจอ คุณทาเคชิไปไหนมา
ไหนมา
ผมทำภารกิจมาครับ
เฮ้ยหมูเต๊ะ ก็เลยจะจับ
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันไว้เถิด
มันไม่ต้องไปซ่อมไฟไม่เหรอ
มันอยู่ข้างไหนอ่ะ ไม่มีขึ้นอ่ะ
ผมว่า เนี่ยสามคนเราอ่ะถ้าไม่มีใครตายอ่ะแสดงว่าไม่ใช่เว้ย
ไปนี่ค่อยๆลงมาทีละนิดทีละนิด หมูเต๊ะลงมา
พี่ว่าพีพีป่ะพีพีอ่ะพีพีกับเอ็มมันน่าสงสัย
มา quest อยู่ข้างล่าง
อยู่กับผมกับไมกี้ไม่ฆ่านะ
ใช่พีพีอยู่กับมากี่ไหมค่ะ แค่ถึง quest แล้วแค่ถึงแล้ว
ข้างไหน
ตอนนี้ quest กวาดขยะ ไฟติดแล้ว quest ข้างในนี้ข้างในนี้ข้างใน ประตูปิดอีกแล้ว
ใครชนะ
พี่ชาว
ใครชนะ เอาแล้วพี่เจ้าชาวไปไหนอะ
โอ้
อ้าวเอ็มกินทุกคนเหรอ
พี่โดนนี่พี่โดนพี่โดน
ตานี้ยากมากเลย
เอ็มมันกินทุกคนเอ็มมันกินผีเข้าไปด้วย
เอ็มเป็นนกกระทุง
นกกระทุงเอ็มคนหิว
แล้วไอ้ชาวไปเชื่อกู
เออ แต่นกแต่เป็ดโดนกินไง
ว่าตอนที่ตาแรกตายเจอเต๊ะตาเจอตาแรกตายเจอเต๊ะตาที่สองตายเจอชี้ รอดแน่นอนสองคน
ในตอนที่ผมเจอพี่เอก
มันคืออะไร
ไม่ได้ฆ่าด้วยศพนั้น
เกรียนจังเลย
เอาใหม่แล้วเอาใหม่แล้วไม่ไว้ใจใครแล้วไม่งั้นแม่งเกลียดยันไอซีแค่นั้นเลย
สปาร์คเปิดแล้วนะครับสปาร์คเปิดแล้วนะครับ
แต่ผมไว้ใจคุณนะ
ติดสตาร์ดีกว่าติดลมติดลม
เต้นี่นะเนาะ
ตาสุดท้ายพอดี ว่าตาสุดท้ายตาสุดท้ายวะ
กดเริ่มหน่อย
ขอแบบเจ็บเลย
กดพร้อมยัง
อยากเป็นเป็ด
ขอเป็นเป็ดเถอะแดกแม่งให้หมดอ่ะ
เหมือน
โอ้โห ดวงทำด้วยอะไรวะ ทำหน่อย ดวงกุดเป่ง ไปด้วยกันไปด้วยกัน ไปด้วยกัน ร่วมกันเราอยู่ไปไป
ไป
เหมือนแบบว่าดวงไม่มีอ่ะแม่งอยากเป็นเป็ดก็ไม่ได้เป็น
เป็ดคืออะไรอ่ะ
เป็ดคือตัวร้ายไง
ไป
ไป
พี่ปล่อยผมไปเถอะ พี่ปั๊มเป็นพี่ปั๊มเป็นพี่ปั๊มเป็นพี่เนทเป็น
อะไรอ่ะนี่ทำ quest อะไรวะ
ผมอยู่พี่เนทเป็น
แน่
ไอ้เหี้ยเต้เป็นนะเนี่ยไอ้เหี้ยเต้เป็นเนี่ยเงียบๆอ่ะ
กูไม่ได้เป็น
เฮ้ยโอ้โหอยู่กันตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหนละ
จริงไม่ต้องไปไหนละ
อยู่กันแค่เอ้ยอยู่กันตรงนี้ครับอยู่กันตรงนี้เลย
เยอะเกิน
ไหนฆาตกรโชว์ตัวหน่อยฆาตกรโชว์ตัวหน่อย
นี่เข้าทำ quest ทำ quest
โอ้ยคนบึ้ม
ช่วยกันทำ quest หน่อย
หลายโตดีกว่า มาดิมาดิ
ทำแล้วทำแล้ว
อยู่ในห้องเรียนอ่ะสอง quest อ่ะส่งได้
เมื่อยฮะ
ไปด้วยดีไปด้วยดี ห้องเรียนห้องเรียนตามมา จะไม่โดนฆ่า
เมื่อ
ครับพี่ รอพี่เอกกันนะ
เตะ
มีห้องเรียนไปไงวะ
ไปเราคู่หูเพื่อนไป เพื่อน
จะดีเหรอ
รอขอไปตีศพก่อนแป๊บนึง
รอเคลียร์ศพอ่ะ
quest นึง
ห้องเรียนห้องเรียนห้องเรียน
อะไรอ่ะ quest นี้คืออะไรอ่ะตกปลาเหรอ
ไม่รู้ไม่เคยท
ตกศพไอ้ห่ามือตกปลาไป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 
ำห้องเรียนห้องเรียนห้องเรียนเข้าห้องเรียนก่อน
เต็มเต็มนี่
เฮ้ยเดี๋ยว
เราอยู่
ไอสีดำใครจำเลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอสีดำอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปตายอ่ะ
ไปตายอ่ะ
เจบี้
ใครเข้าตัว เมื่อกี้ใครเข้าตัว
ทะเลทะเล
เอาละไง
จิโน่เจอที่ไหนจิโน่
มากิซัมเมอร์เอ็กรอดใครคนหนึ่งว่าเมื่อกี้
หมูเต๊ะ
ผมล่ะ
กี่คนเราเพื่อนกันเราอยู่
มูเต้เป็นฆาตกร
รวมกันเรารอด
ไอชี้
มีคนเนียนแล้วเหรอคนเนียนนะ
พี่ชีทำ quest พี่ชีทำ quest
แล้วเหรอ
ไอเชา
พี่ชีทำ quest โอ้เห็นพี่ชีทำ quest อยู่
ไม่แล้วเจอศพที่ไหนเนี่ยอันนี้เจอศพที่ไหน
จิโน่เจอ
ไม่นะ
ผมได้ผมอยู่กับพี่เน
ไม่นะผมไม่ได้อยู่กับพี่นะ
เจอศพที่ไหน
แน่
แน่เชาเชาจะเอาไปแล้วกันนะ
เออก็อยู่ทะเลทะเล
คลิปแล้วกัน
ไม่เห็น
โอเคโอเคโอเค
ไม่เห็นอะไม่เห็นอะ
ไม่ใ
ช่ไม่ใช่
พี่ชีไม่โบดดิพี่ชีแปลก
เฮ้ยไม่โหวตหรือว่าความจริงเป็นนกกระทุงวะ
พี่ทาเคชิไปไหนอะ
ไปยุอยู่กับผมนี่
เป็นนกกระทุงหรือเปล่า
นี่ไงมาแล้วมาแล้วเลี้ยงลูก
เลี้ยงลูก
แล้วเช้า
ใคร
แล้วใครโหวตกูเนี่ยไอ้
เอ้า เจ้าเชาเกือบตาย
เชาเชาตายปะวะ
เกือบไม่รอดไม่ตาย
บอกไว้ก่อนนะพี่ spacebar ไม่ใช่กระโดดนะ spacebar มันกดค่านะอย่ากดโบส
แน่ อย่าใคร เอ้ยไว้ใจกันได้บ้างกว่า
เนี่ยฮะ เอา โอเทโท
เราอยู่ด้วยกัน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 
ปืนปืนนี่เชี่ย ปืนสเต็มกัน
ผมว่าสีชมพูอะ เอ้าผมเหรอ
จีโน่
หนู
เชื่อผมปะ
สีดำอ่ะเพิ่งเดินลงมา
กูเชื่อมึงเพื่อน
แต่ไม่รู้ว่าดำไหน
ผมไม่ได้เดินลงมา ผมอยู่ที่ถ้ำผมเพิ่ง
ไม่รู้ครับผมอยู่กับพี่ซัมเมอร์ผมอยู่กับ
เดี๋ยวเงียบก่อนเดี๋ยวกูไล่ให้
ไปยื
แล้วก็พี่หมูเต้ด้วย
พี่รอดจีโน่รอด
ใช่ใช่อยู่กับหมูเต้เอ็มแล้วก็
ทาเคชิไม่รู้เต้กับมาเกียรอดที่เหลือกูไม่รู้
รอดอะไรล่ะตายหาแล้ว
ผมว่าพี่ชี้ผมว่าพี่
ไม่รอดแล้ว
ผมเดินหาพี่ชี้
ไม่หา
อันนี้บทใครอะบทใคร
ผมว่าพี่ชี้
กดข้ามนะ
ไอชี้100%
กดข้ามแล้วกัน
เนี่ยใช่เลย
กดข้ามเฉย
พี่ชี้บอกกูอีกแล้วเหรอ
นี่
แน่นอนเชื่อพี่
คุณโปเตโต้คุณทำอย่างนี้กับผมได้ยังไง
เดี๋ยวพี่ให้ลูกชายเล่นไม่ใช่พี่
คุณโปเตโต้คุณโปเตโต้ทำอย่างนี้กับผมได้ยังไง
แม่งตัวตัดเกมเลยดีกว่า
ตัดแต่คนที่แต่ตัดแต่คนที่ไม่เป็นฮะ แล้วดูดิหมูสเต็กคือเนียนเวอร์เนียนมากเวอร์แก แบบว่าเนียนกับห่านเวอร์ดูดิดูดิ double kill เฮีย double kill ว่าแล้วมันร้าย
ใครอะใครอะ
คุณสเต็กกับ
โปเตโต้
โปเตโต้
ไอ้เหี้ย
อ้าวคุณทาเคชิโดนใครฆ่า
โดนโหวตเมื่อกี้ไง
อ๋อโดนโหวต สวยเลย
ผมเพิ่งพูดกับพี่โปเตโต้ไป
เอา
อ้าวอ่านชนะ
โอ้
โคตรเนียนโคตรเนียน
พี่โปเตโต้โคตรเหลี่ยม
เนียนเนียนจริงเนียนจริง
ไอ้เหี้ยเต้แม่ง
เหี้ยหมูเต้อย่างเนียน
เออเดินกับห่านตลอดเลย
ไม่ใช่ก็ผมถือใจ
อันนี้ อย่าเอาไปลงไอซีนะครับ
พี่โปเตโต้โคตรเหลี่ยมอ่ะพี่
จริงจริง
เดินกับผมบอกน้องน้องเป็นปะเนี่ยผมไม่ได้เป็นพี่เป็นหรือเปล่าไปเดินไปทำ quest ด้วยกัน
เรียบร้อยตัวนี้
ไปไปฟาร์ม
เจ๊ยายค่ะบ๊ายบาย
ไปฟาร์มต่อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ